สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนที่ติดตามช่อง tucky Channel ในช่วงเกือบจะจะตีสี่กว่าแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาอ่านเกี่ยวกับเรื่องเจ้านายสยบรักสาวบ้านนาตอนที่สิบแปดนะคะ อืม ก็ตอนนี้อาจจะอ่านเช้านิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเขียนยาวนาน <laughs> นะคะ ก็ การจะไปฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยเจ้านายสยบรักสาวบ้านนา ตอนที่สิบแปดที่บ้านของวีริน หลังจากที่วีรินอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ เธอก็ออกจากห้อง เพื่อที่จะเดินเข้าไปในครัว ในระหว่างที่เดินอยู่นั้นก็มีใครคนหนึ่งออกจากที่ซ่อนเดินมาโอบกอดข้างหลังเธอ เธอจึงหันไปมองและเรียกชื่อด้วยความตกใจ คุณวิทย์ มา มาได้ยังไงคะ แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่ไม่ให้ซิมให้เสียงเลย ผมอยากมา ชลวิทย์ตอบกวนๆเลยโดนวีรินหยิกเข้าที่ต้นแขน โอ้ย ชลวิทย์ร้องพลางยื่นหน้าเข้ามาใกล้และพูดว่า ผมเจ็บนะวี คุณหยิกผมทำไมอ่ะ ก็คุณพูดจากวนประสาทอย่างนี้อ่ะนี่เองอ่ะ วีรินตอบโธ่ที่รัก ผมคิดถึงคุณนะวี คิดถึงใจจะขาด แล้วไงคะ คุณวิทย์ ผมก็อยากจะกอดจะจีบคุณบ้างสิคุณ ช่วงนั้นน่ะ ผมงานยุ่งนักมากเลยนะ ไม่ไม่ไม่ได้มาหาคุณตั้งแต่หลายวันแล้ว เขาพูดพลางจับหน้าหญิงสาวให้เงยขึ้น จากนั้นเขาจึงจุมพิตริมฝีปากของเธอ เพื่อสูดความหอมหวานให้สมกับที่คิดถึง อย่างสุดหัวใจ คุณวิทย์คะ อย่าค่ะ เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า ใครจะมาเห็นล่ะ ป่านนี้คนใช้ก็ทำหน้าที่ของเขา เขาไม่มาวุ่นวายอะไรกับเราสองคนหรอกนะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ มันไม่ มันไม่สมควร นะไม่มีคนเห็นหรอก น่า นี่ ผมคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้ว รู้ไหม ค่ะ ทราบแล้วค่ะ เธอพูดพร้อมกับลากเสียงยาว จากนั้นเขาก็เกเรกับเธอ โดยการจูบที่แก้มทั้งสองข้าง ว้าย คุณวิทย์ เธอร้องเสียงหลง พร้อมกับเรียกชื่อเขา จากนั้นเธอจึงตีแขนเขาเบาเบาๆอย่างเขินอาย นี่นี่นี่คุณนี่ ไม่เกรงใจคนอื่นบ้างเลย เขาหัวเราะและพูดว่า <laughs> วันนี้ ไปเยี่ยมเจ้านายด้วยกันนะ ไปสิคะ ยายพัดก็อยู่ที่นั่น งั้น ไปกันเลยมั้ยล่ะ ครับ เดี๋ยววีขอโทรไปหายายพัดก่อนนะคะ อืมอืมอืมได้สิ เมื่อเขาอนุญาต วีรินจึงโทรหาธิดาพัฒน์ทันที เมื่อเธอหาธิดาพัฒน์เธอก็รอสายจนธิดาพัฒน์กดรับสาย ว่าไงวี คุณทาวินเป็นไงบ้างอะปลอดภัยแล้ว แต่เขายังไม่ฟื้นเลยนะ เหรอ เอาเถอะนะ ไม่ต้องคิดมากไปหรอก เดี๋ยวฉันจะไปหา อ้าวเหรอ มากับใครล่ะ อย่าบอกนะว่ามา มากับคุณวิทย์น่ะ ใช่ คุณวิทย์มาหาฉันที่บ้าน นึกแล้วเชียว อย่างนี้ ว่าละ ยังว่าละนะ มีแฟน ก็ไม่บอกเพื่อน น่าตีจริงๆ เออเออเออ ขอโทษด้วยก็แล้วกันนะ งั้น เออแค่นี้ก่อนนะ รีบมานะ ให้เวลา ถึงบ่ายโมง อ้าว บ่ายนี้จะไปไหนล่ะจ๊ะ ไปเรือนจำ อะไรนะ จะตกใจทำไม ข้าบอกว่าไปเรือนจำน่ะ จะไม่ ให้ตกใจได้ยังไงยะ นี่ อยู่ดีๆแกก็จะไปเรือนจำ นี่ ถามจริงๆ ไปเยี่ยมใครที่เรือนจำน่ะ ฮะ คุณหนูรัก ว่า ว่าอะไรนะ ได้ยินไม่ผิดหรอก ไปเยี่ยมทำไม คนเสียสติอย่างนั้นน่ะ เขาทำร้ายเธอถึงขนาดนี้ เธอยังจะไป เยี่ยมเขาอีกเหรอ วี ฟังฉันนะ ฉันไม่ได้ ถือสา ไม่ได้ถือโทษ อะไรหรอก ถึง เธอจะทำกับฉันแค่ไหน แต่คำว่าอภัย ยังใช้ได้กับคนที่มี จิตสำนึก เสมอนะ ความเครียดค้ำชิงชัง เธอก็เห็นแล้วนี่ ว่ามัน ไม่ทำให้อะไรดีขึ้น มันมีแต่สร้างจะสร้างบาปกรรม แก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา ก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้น มันมีแต่คำว่าแก้แค้นไม่จบไม่สิ้น จ้า เมื่อพระที่แสนดี อ่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกินข้าว ก่อน เจอกันที่โรงพยาบาลนะ จ้า แล้วเจอกัน และทั้งคู่ ก็วางสายไป ฝ่ายศิวัณวลี หลังจากที่เธออาบน้ำแต่งตัว และรับประทานอาหารเสร็จ เธอจึงเรียกคนขับรถ ให้ไปส่งที่พิจิตร และก่อนที่เธอจะไป เธอจึงยื่นแผนที่ ให้คนขับรถ ประจำตัวของเธอ ที่บ้านของณัฐรดา ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุด ปุณก็มักจะชวนเพื่อนๆมาวิ่งเล่นรอบบ้าน ทำให้ณัฐรดาหายเหงาลงไปบ้าง จนกระทั่ง มีรถของใครคนหนึ่ง ขับมาจอดหน้าบ้าน เธอจึงชะโงกหน้าออกไปดู เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ลงมาจากรถ และเดินตรงมาหาเธอ เธอจึงคุ้นหน้าผู้หญิงคนนั้น มาก หน้าเหมือนเพื่อนสมัยเรียน ด้วยกัน นับ นั่นนับใช่ไหม สุวรรณวลีตะโกนเรียก เมื่อไปถึง ณัฐรดาเมื่อได้ยินเสียง เรียก เธอจึงขานรับและเรียกชื่อ ของสุวรรณวลี อ้าว วลีเหรอ มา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  เข้ามาก่อน ไม่ได้เจอเธอตั้งนานเลยนะ สบายดีหรือเปล่า ก็เรื่อยๆนั่นละแหมเธอนี่ใจดำจริง มีลูกสาวแสนดีก็ไม่บอก ปล่อยให้ฉันน่ะดูถูกซะตั้งนาน โธ่ยายลี ฉันก็ไม่รู้ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ว่า ลูกชายเธอน่ะ ส่งลูกน้องมาทาบทามลูกสาวฉันให้ไปทำงานที่บริษัท ไอ้ฉันก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ก็เลยส่งลูกสาวไปหาประสบการณ์น่ะ มิน่าล่ะ นี่ ลูกสาวเธอเป็นคนดี ถึงว่าทำไมลูกชายฉันถึงได้รักลูกสาวเธอมากมายขนาดนี้ เออนี่ ถ้าลูกชายฉันหายดีเมื่อไหร่นะ ฉันขอลูกสาวของเธอให้เป็นลูกสะใภ้ของฉันนะ เอาสิ ฉันไม่ขัดข้องหรอก ถ้าเด็กสองคนรักใคร่ชอบพอกัน ส่วนสินสอดน่ะ ฉันไม่ต้องการอะไรหรอก ขอแค่ว่า ลูกๆทั้งสองมีความสุข ก็พอแล้ว ฉันก็เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้น เข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะหาอะไรให้กิน เออเออเออขอบใจ พูดจบทั้งคู่ก็พากันเดินเข้าไปในบ้าน ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเจ้านายสยบรักสาวบ้านนา เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ยนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัสนะคะ อ่ารายการสนทนาเป็นสนทนาปราศัยของเราสองคนนะคะ จะเป็นรายการพิเศษในช่วงค่ำๆแต่จะเป็นอะไรก็ไปฟังกันนะคะ ในช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในเจ้านายสยบรักสาวบ้านนาตอนหน้าจ้า สวัสดีค่ะ